อันนี้พี่ถามว่าสมมตินะอันนี้สมมตินะ อย่างพี่ทนายแก้วพี่ป๋องพี่หนุ่มสมมตินะไปอยู่บนเวที
อ่า
อย่างเงี้ยจะได้กันสักกี่ดื่ม
ป๋องก็เคยไปยืนแล้วไง
ใช่ไก่หอย
พี่ป๋องเคยไปยืนลูกค้าตอนนั้น
ใช่
ให้มาห้าสิบดื่มเขาถอดเสื้อ ลูกค้าบอกให้เจ็ดสิบดื่มแล้วใส่เสื้อได้ไหม ขอร้องเลยให้เจ็ดสิบดื่มเยอะเลยแล้วขอให้ใส่เสื้อกับหอย แล้วอย่างที่หอมบอกเทคนิค ฉีดหน้าหนึ่งขวดหลังหนึ่งขวด
หลังหนึ่งขวด
และถ้าคืนนี้จะมีอาหยำอาหย่อย ฉีดที่ underwear จุดนี้แล้วก็ขอบเอว
อุ๊ยตาย
เห็นแล้วก็อยากซุกจังเลย
นี่นะเห็นไหมล่ะ บังซุกอันนี้เป็นชื่อของทางการของทางเกาหลีชื่อพี่ป๋องเลย
ใช่
เออ
ใช่ใช่
บังซุกฮี
กันใจนะ
อะไร
มึงเคารพให้เกียรติกูบ้างได้ไหมวะ
ทำไมกูผิดตรงไหน ก็ชื่อ
เกาหลี
เกาหลีมันเป็นอย่างเงี้ย
มันก็มีฮีมีวอนมีคิมมีอะไรเงี้ย
เออ บังซุกฮีก็ก็ป๋องก็เป็นบังซุกฮีทำไมไม่ใช่ไม่ถูกเหรอ
มันจะมันจะมันจะดูไม่ดีมั้ง
มึงเคยดูดีไหม มันเป็นไม่แปลกป๋องชื่อป๋องดี เป็นชื่อคุณธรรม
ครับผม